สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้พ่อไหวมากราบ อาองค์พระพุทธชินราชนะครับ กราบไหว้ขอ โชคขอลาภนะครับเนาะเป็นมือ อ่า เป็นมือ ก่อนวันหวยออกครับ อิเมหินานานาสักการเรหิ อภิปุ ชิเตหิ ทีคายุโกโหมิ อโรโคสุขิโตสิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ปิยะมัมมะ ปสิทธิลาโภ จะโยโหตุสัพพทา พุทธชีนราชาอภิปาเลตุ มังนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุ หลังจากกราบไหว้พระพุทธชินราชเสร็จเรียบร้อยแล้วพอไหวสิพาไป อ่า เบิ่งตัวเลขเนาะครับเนาะเพราะว่ามันสะกิดสะกิดใจพอไหวอยู่ว่าพอไหวอยากให้พอไหวม่าน อ่า เอาตัวเลขอีกคือสิมันจับเลขเลี่ยงเลขบ่ถืออีกแล้วครับ <laughs> ก็เลยอยากอยากมาเอาเลี่ยงเลขตัวใหม่อีกเนาะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อไหวกสิมา อยู่ที่วัดป่า หนองแก้วเนาะครับเนาะ กะสิมาจับตัวเลขใส่กะเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงเลขให้ใหม่ครับเลี่ยงเลขให้ใหม่เพราะว่าคิดว่า อ่าคงคงสิจับเลี่ยงเลขใส่บ่ถึกนะครับเนาะแต่ว่าก็สิเลขตัวเก่าหั่นล่ะแต่ว่าเลี่ยงเลี่ยงใหม่ซื่อๆครับไป ไปเอาอยู่ อ่า เลขเก้านี่เอาอยู่ อ่าใต้ฝ่ามืออ่าเลขสามนี่สิอยู่ฝ่ามือนะครับแล้วเลขเก้าสิอยู่ อ่า ข้างตรงกลางอันอันอันนี้ก็สิเป็นเลขหาอยู่ข้างล่างแต่ว่า สิจับใช้แค่สามตัวแค่นั้นครับ อ่าสิเอาเลข สามเลขเก้านะครับเนาะ เลขสามเลขเก้า นี่ครับ อ่าเลขสามนะครับเนาะเลขสามอืม แล้วก็มาจับเอาเลขเก้าตัวนี้ครับ อ่าเลขเก้า ซึ่งเก้ากับศูนย์นี่อยู่น้ำกัน อ่าเก้ากับศูนย์อยู่น้ำกัน แต่ว่าเลขมันมีหลายตัวอยู่ครับแต่ว่าสิจับเอาแค่สามตัว สิเฮ็ดเป็นชุดเดียวหรอกครับเฮ็ดเป็นชุดเดียวเนาะ เฮ็ดหลายชุดหลายกับผู้เพิ่น นำพอก็เฮ็ดหลายชุดหลายตามบ่ทันว่าซั่นว่า <laughs> อ่ะมา มาเบิ่งอีกชุดหนึ่งครับ อ่า เบิ่งตัวเลขซื้อนะครับแต่ว่าสิไปจับใส่แค่สามตัวครับนะแล้วก็ให้ตัดเลนสองตัวเอาอยู่ที่ฝ่ามือ อ่าองค์พระนารายณ์นะครับเนาะ พระนารายณ์นะครับพระนารายณ์เห็นไหมครับอืมแล้วก็ที่ฝ่ามือนะครับฝ่ามือ ฝ่ามือก็มี อ่ามีเลขศูนย์เลขห้านะครับเนาะเลขศูนย์เลขห้าแล้วก็ อ่าอยู่ตรงอ่าประคตหรือผ้าโผกเอวนะครับอ่าเป็นวงกลมตีเป็นศูนย์ได้เช่นกันเนาะไปพอยสิบห้าไปเอาเลขแปดครับบัดนี้ อันนี้เป็นพระคันธราชนะครับเด้อพระคันธราชนี่ ก็สิมีเลขอยู่ตัวหนึ่งครับคืออยู่ผ้าผูกเอวครับ ผ้าผูกเอวนี่ก็เป็นเลขแปดครับ ผ้าผูกเอวนี่ก็เป็นเลขแปดนะครับเนาะ ซึ่งพอไว้สิจับเลขใส่มือนี่ เอาแค่เลขชุดเดียวแต่ว่าเลขสามตัวให้ตัดเลนสองตัวเอา นะครับเนาะตัดเลนสองตัวเอา คือสีสีใส่ตัวใดวะติ อ่าพอไว้สี อ่า ตัดให้เป็น เก้าแปดสามนะครับเด้อ สามตัวเป็นเก้าแปดสามแต่ว่าตัดเลนสองตัวเด้อครับเด้อ เพราะว่าอยู่ที่วัดป่าหนองแก้วนี่ พอไหวมาอย่างไรก็เขาทุกงวดครับแต่ว่าส่วนหลายสิเขาสองตัวครับเขาบนเขาล่างสองตัวนี่เขาบนเขาล่างนี่ครับบนเป็นเขาแต่ว่าล่างตัวเดียวบนตัวเดียว อ่า อ่า แต่ว่าสิเขา มีงวดที่แล้วนี่ที่พ่อไหว อ่า ตัดเลขเข้าไปใส่นะครับอ่าจับเลขใส่ ห้าแปดสามนะครับเนาะเขาสามตัว เขาสามตัว ห้าแปดสามเขาสามตัวบัดนี้ อ่าแต่ว่าเลี่ยงเลขใส่บ่ถือครับ เพราะว่าเลี่ยงเลขเป็น เลข ห้าแปดสามนะครับเลี่ยงเลี่ยงเลขบ่ถือ อ่าแต่ว่างวดนี้ก็สิเลี่ยงถือบ่ถือกับบ่ฮู้คือกันเนาะครับเนาะแต่ว่าใช้โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ อ่าเพราะว่าเพราะไว้สิเลี่ยงเลขให้ แล้วก็ให้ไปตัดเลนสองตัวเอาชั่วกว่าครับ อ่า คือสิตัดอ่าใส่เข้าไปคือเก้าแปดสาม เก้าแปดสามเนี่ยเฮาตัดเลนสองตัวเก้าสามสามเก้าเก้าเก้าแปดแปดเก้าแล้วก็แปดสามสามแปดครับ สามนี่แหละครับบ่หลายครับเลขบ่หลายครับเลขบ่หลายแล้วก็ อ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเพราะว่าพอไว้เห็นเป็นแนวทางครับ ที่วัดป่าหนองแก้วครับเพราะว่ามือนี้ก็สิเป็นมือสรุปสรุปตัวเลขให้เนาะ ตัวเลขที่ได้มาจากต่างๆครับมันสิคล้ายๆกันหมดครับ ว่าอยู่ คำชะโนด วัดป่าหนองแก้ว อยู่ กับ ที่บวงสรวงต่างๆกับที่ ปูนิรนาม แล้วก็อยู่กับ วัดกุดแฮนะครับเนาะ วัดป่าโนนจำปา ตัวเลขสิใกล้เคียงกันหมดครับ แล้วก็ปูลุบนะครับแล้วก็ ร้อยพระบาท ร้อยพระบาทบัวเงินนะครับเนาะ ร้อยพระบาทบัวเงิน ตัวเลขมันดีคล้ายๆกันหมดเพราะไว้ก็สิตัดเป็นซ้ำนี้ครับ แล้วก็ ไออีกชุดหนึ่งพอพอไหวสีบ่ถิ่มนะครับเด้อมันก็ใกล้เคียงกันครับ คือเดี๋ยว อ่าชุดนี้คือสิเป็นชุดของ อ่าเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่ครับเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่นี่ อ่าหนึ่งเก้าหานี่ครับหนึ่งเก้าหาทับทับหนึ่งนี่ครับอ่าตัวนี้ตัวนี้บ่ทิ้งครับสิจับไว้ใส่ให้แต่ว่าพอพอไว้สิ เอ่อลงเป็นตัวเลขไว้ให้แล้วก็ อ่าให้ขั้นมากก็ตัดเลนเอาเด้อครับเด้อ มักตัดเลนเอาแล้วก็ อ่า เพราะว่าเพิ่นมีจัดงาน ใหญ่วังหันเนาะครับบุญบุญ บุญประจำปีขึ้นบุญอีหยังกับผมพอไว้กับบ่บ่ได้ลืมถามเพิ่น เพิ่นก็สิมีแห่อ้อมโบสถ์หลวงปู่ใหญ่ สามรอบนะครับกฐินเออผ้าป่าต่างๆเงินต่างๆเพิ่นมาแห่อ้อมโบสถ์อยู่คือเพิ่นอาจจะเป็นฉลองโบสถ์ก็ว่าได้ครับ เป็นงานฉลองโบสถ์หลวงปู่ใหญ่ก็ได้ครับ เพราะว่าเพิ่นมาแห่เนาะแห่อ้อมโบสถ์เลขตัวนี้บอกทีมนะครับเด้อหนึ่งเก้าหาเด้อให้ไปตัดเลนสองตัวเด้อครับเด้อ อ่าพอไว้ เอาไว้ลงลงไว้ให้ตัวเลขไว้ให้กะ อ่าสิให้ให้ตัดเลนสองตัวเอาครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้มีโชคลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อ นี่ครับวิหารหลวงปู่ใหญ่ที่มีงานฉลองหันนะครับ ฉลองโบสถ์ฉลองบุญมังหัน ครับ วิหารหลวงปู่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้มีโชคลาภทุกคนทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับ